ในนงบัวกวาง
On n'a pas encore fait l'autre côté. L'autre côté, c'est pareil, hein.
Ouais.
On va remplir le sac, hein.
Je remplir le sac, ça va faire sachet vite. มันนะพี่น้อง ของแท้นี่ของแท้ เห็ดหูหนูหรือเห็ดหูช้าง พุ้นน่ะพี่น้อง เพอเวอเพเวอยู่ โอ้ย สะออน ผู้มักก็ว่าแซ่บ ผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ แม่นบ่ แต่ว่าเพิ่นว่าสะออนอยู่ เพิ่นว่าสะออนเห็ด แต่ว่าบ่กิน <laughs> ผู้ลางคน คือพี่หานนี่ล่ะ ลาวพาข้อยเก็บ แต่ว่าลาวบ่กิน ลาวพาข้อย ลาว
Très belle, hein.
สะออน เออ งามอะ On dirait il vient pousser พ่อ ลาวว่างามปานนั้นพี่หาน มันฮ้องตาออก
Elles sont petites, je vais les laisser.
เอ้ย มันฮ้องตาออก ป่านั่นออกก่อน
Il y a plein de bébés là, t'as vu encore, hein.
อ๋อ L'autre forêt, il pousse avant พ่อ
Moi, celui-là, il est vieux. Mais il y en a aussi.
แล้วก็ไปเรียกมานี่พี่น้อง ไปเรียกไป
C'est bien, on n'est pas venu pour rien.
เลาะหาอันมอรีอะ มอเรน บ่พ้อ มาพ้อเห็ดหูหนู
On a trouvé des oreilles de
<laughs>
Ça, ça finit comme on est plus haut,
<laughs> นี่เป็นนำต้นไม้เด้ อันนี้งาซิโฮ อันนี้คือเห็ดกระด้าง แต่ว่างาม กินบ่ได้ เห็นบ่ มันออกนำมัน แล้วแต่ง่าไม้มันสิพาออกเนาะ หลายชนิดนะพี่น้อง สวยอยู่ แต่ว่ากินบ่ได้ แข็ง แข็ง แข็งกือดือ เห็นบ่นี่ อ่ะพี่น้อง จะเห็ดหูหนู มองป่าพี่น้อง ลักษณะป่าเด้นี่ ฟงเตนโบลเด้นี่พี่น้อง ไปบัวละหัวมาสอดฟงเตนโบล ยาวเลยมื้อนี้ ป่าฟงเตนโบล พุ้นน่ะ ข้าม ข้าม ข้ามภูคุมเซิงอะ อยู่สูงให้ลาวเอา ข้อยสิเอาอยู่ต่ำ อ่ะ เพาะสิพังอำบา พี่น้อง คันตุข่อยออกข่าวหน้าหนึ่ง ก็จะว่าเด้อ ว่าตุข่อยมาหม่องชาโตฟงเตนโบล สิได้ สิบ่ดังคักโพดติ ออกข่าวหน้าหนึ่ง ผัวเมียมาเก็บเห็ดอยู่ในชาโต ในปราสาท เฮ้ย อย่าไปที่ ใช่ไหม
Oh, je peux pas attraper celui-là, voilà.
ผู้ใดสูง
Voilà, on va laisser celui-là.
Il y a beaucoup de sureau ici.
Ouais, il y a beaucoup de sureau.
Mais Maury, pas encore ça. ตำตำพี่หันบ่เห็นพี่น้องมีแต่ข่อยเห็นตำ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 ไงตำตำปักแต่
Ouais, bravo.
Le haut, moi je le vois pas. แล้วพอแต่สูงสูงกว่าพอตำตำคนเตี้ยเนาะคนบักคำขอเดียวออดปอด มันได้ผู้สูงก็เห็นข้างบน พี่น้องสะอ่อนบ่ดีๆแล้วอย่างผ่าน เพราะว่ามันต่ำมันเตี้ยเราบ่เห็นพี่น้องเราเห็นแต่สูงสูงแล้วว่าบ่หากินของต่ำเนี่ยแล้วหากินของสูงพี่น้อง ของต่ำเราบ่หา นี่นี่ว่า Il est plus bas. Il ne voit pas. มันต่ำๆแล้วว่าเห็น แล้วเห็นแต่ของสูงป้าหาจนเจอเอาได้บ่หมุนก้อนพี่น้องหมุนก่อนผู้มายางกับมายางมาแลนกับมาแลนทุกคอยหาเห็ด เสียงนกพี่น้องฤดูใหม่ๆผลิเริ่มสิผลิน้อยๆก็มีไกลจากบ้านได้นะพี่น้องย่างไก่เลยต้องทาพี่หานพอมาผู้เดียวมันเป็นสีเขียวๆฟงเต็นโบรต้องมาสองคนงามเนาะมาเด้อมาไปอยู่ไปกินพี่น้องเลยพอป้าพักเสียนพี่น้องปื๊ดพูดนะป้าพักเสียนพักเสียนกำลังออกพี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่งเงาเอ้ยมาพอป้าพักเสียนปอดอ่อนซ้อนแท้พักหนอกก็มีได้ใบบัวบกอ่ะเป็นผักใบบัวบกวะเนี่ยพอชิลิเกมมาป้าผักเสียนนี่ใบบัวบกวะเนี่ยพี่น้องบัวบกไหมจ้านี่คือผักเสี้ยนของแท้นี่ของแท้ผักเสี้ยนของแท้อร่อยมากพี่น้องพี่น้องอยู่สูงสูงก็มีของนี่โอ้ล่ะอยู่สูงสูงก็มีนี่ต้นเป็นนังสีแหละเป็นต้นเป็นนังสีเขาเอิ้นต้น
On va remplir aussi.
สุโคสูงสูงต้องให้คุณสามีอุ้ยเสียบนตายเหรอ
Montagne pour faire sécher.
อ่อนๆแสบๆอย่างปุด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 ถ่ายรูป ก่อนสิเก็บถ่ายรูป <laughs> Ouais, comme ça, on voit aussi quel plant il pousse. พ่อ C'est pas vrai ça พ่อ
Ouais. Ah oui, c'est beau là.
ตอน้อยๆ เด้นี่ ตอน้อยๆ ออกแล้ว ออกแล้ว พุ้นน่ะ หูหนูใหญ่ เอ้ย คักแท้พี่น้อง อึ๊บ พุ้นน่ะ บ่น้อยเด้พี่น้องเด้อ หูช้างว่าแม่นหูหนู เอ้า อันนี้มันเป็นด้าแล้วบ่เอา เออ มันเฒ่าจักหน่อยแล้ว อุ้ย เละตุ้มเปะ ปล่อยมันซะเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยมันซะ เอาแต่ เอาอันใดแต่เอาได้ เละตุ้มเปะ คนย่าง พี่น้อง มันคนย่าง มันคนย่าง ตัวข่อยบ่อายเด้ ตัวข่อยคือมึนปานนี้ นี่ล่ะพ่อ พุ้นน่ะ
Mais salir mon pantalon, tant pis.
แล้วคานเอาเลยที่พี่หัน แล้วคานเอาเลย อ้าว พ่อ
Ben ouais. Il y en a aussi, ouais.
แล้วคักแน่ แล้วคานเอาเลย แล้วคานเอาเลยนะคะ พี่น่ะ พุ้นน่ะ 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 พ่อ
Ah, ben, ça gagne, hein.
ไปตาก พี่น้อง ไปตาก ตากแห้งเร็วอยู่ ล้างก็ได้ ล้างแล้วตาก ป๊าด มาเด้อ มาเด้อ ได้เต็มถุงแท้ๆ คนย่างไปย่างมาเขาก็แนมเบิ่งอยู่พี่น้อง <gasps> พุ้นน่ะ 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 พี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เอาพ่อ
Ouais, il y en a partout, hein.
หลายคัก พี่น้องเอ้ย
Tu peux pas les ramasser, toi, là ? Ah bah, t'as coupé déjà.
J'ai coupé déjà พ่อ ก่อนนะ อ่อนซ้อนนำข่อยบ่พี่น้อง
Ça me coule le sureau quand même.
ฮะ
Ici, ça me coule le sureau, hein.
ก็เจ้าไว้ มันออกแต่ต้นนั่นไม้สำหรับเห็ดหูหนูโดยเฉพาะ มันบ่ออกบ่สู่อัน มันไม่ออกบ่จุอันพี่น้อง ออกแต่กับต้นสู
Ouais, je vais essayer.
ตุข่อยก็สมบุกสมบันเนาะ อยู่หม่องชาโตดนี่ คนย่างไปย่างมา ตุข่อยก็เก็บงอมๆ อยู่เด้พี่น้อง ตุข่อยเป็นแนวนี้ อายบ่เป็นแท้ตุข่อย บ่อายดอกเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปลักของคนแหม เฮาเก็บเห็ดแต่พอเฮาแหม เป็นขี้ขโมยจั่งค่อยอาย เจ้าว่าบ่ โกงคน เป็นหนี้บ่ใช้จั่งค่อยอายเนาะ ไม่อายเฮ็ดหยัง เก็บเห็ดซื่อๆ แหม เออ เป็นหนี้บ่ใช้จั่งค่อยอาย หาต้มคนจั่งค่อยอายเนาะ พวกเจ้าว่าบ่ เออ คือให้ข่อยในเปียง เข้าข้างเจ้าของ <laughs> ว้าย เบิ่งนี่พี่น้อง ตายแล้ว วิหารข้ามแล้ว แล้วคักอีหลีเด้อพี่น้อง พุ่น งามเนาะ สวยไหมคะ สวยอยู่เด้ สวยนะพี่น้อง สวย สวย สวยไม่สาง สวยไม่สาง กำลังพอดีเลยนี่ กำลังพอดี จะเอาไปฝากหมู่ ให้หมู่ชิมด้วย สดๆ แกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้ส้มมื้อนั้นย่างแซ่บเลย ก็สิแกงอีกพี่น้อง ก็สิแกงอีก เอ้า ขี่จักรยานพี่น้อง ขี่จักรยาน <laughs> ออกกำลังกาย ขี่จักรยาน แล่นก็แล่น หนูข่อยก็เก็บเห็ด เขาก็สิแนมเบิ่ง พากันเฮ็ดหยังน้อ งอมแงมงอมแงม เก็บอะไรวะ เขาสิว่า เก็บดอกไม้ หรือว่าเก็บอะไรวะ ไอ้ติ แต่เขาไม่จอดถามอยู่นี่ พี่น้อง ได้หลายแล้ว หูน้อยๆ กำลังสิออกนี่ ง่าน้อยๆ แต่ก็ออกได้นี่ อยู่บ้านเฮาอยู่ต้นบักเขียบเนาะ ข้อยเคยเก็บกับอีแม่ อยู่ต้นบักเขียบ เก็บมากิน เห็ดหูหนูสดๆ น้อยๆ ก็แซ่บเนี่ย เล็มนี่ มันออกตาออกเนาะ แกงจืด บ่ทันได้แกงจืดอยู่ สิแกงจืดอยู่พี่น้อง ผัดแล้ว